สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยอ้าวมาเจอกันตอนเย็นนะครับผม 17-18 นาฬิกาเข้าแล้วนะ มืดมืดแล้วนะไฟสว่างนะในสตูดิโอ อ่ะชุดนี้ก็ จะเอาเลขสอดแนมมาให้ชมนะครับผม เลขสอดแนมที่เรียกว่าเลข กากบาทนะ เดี๋ยวผมจะเพิ่มเลข หลักสิบเนี่ย หลักวิ่งให้มันครบ4ตัวนะ แล้วก็จับใส่กันเลยนะยิงซ้ายขวา ไปได้อ้าวทำแบบไหนตามชมครับผม ตามชมตามชมไม่เสียเวลานะฮะ เรามืดค่ำแล้วเรา ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนี่ย ค่อยว่ากันนะ ตั้งแบบไหนนะเดี๋ยวผมจะ สองสีให้ชมนะ จะบังไว้นะ ดูนะ เอาหลักสองมาตั้งนะ เขียนห่างๆกันหน่อย2 3 4 5 6 7 8 9 0เราได้เลขตัวมาแล้วผมจะเพิ่มเลขเข้าไปอีกตัวหนึ่งนะ นี่ ให้มันเลขวิ่งเนี่ยมันได้ครบนะนี่3 บวก 2ได้เลขวิ่งเท่าไหร่ครับผม5 6 7 5 6 7ดึง8ไปเข้าด้วยนะ ได้วิ่งตรงไหนตรงไหนเขียนตรงไหนดีเอาตรงนี้นะวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งยาวเลยนะ5 6 7 8นะนี่เป็นเลขวิ่งนะ เลขวิ่งมันอยู่จุดไหนอยู่จุดนี้ครับ5 6 7นะ8ไม่มีนะจะให้8มีในแถวนี้ทำไง เราเพิ่มตัวเลขเข้าไปเลยนะ2เอาผมใช้คนละสีนะจะได้รู้ว่าตัวเพิ่มใหม่เป็นสีอะไร4 5 5แล้วก็6 6แล้วก็7 7แล้วก็8จะสังเกตเห็นว่า5 6 7 8นะครบพอดีนะครบเลขวิ่งพอดี8แล้วก็9 9แล้วก็0 0แล้วก็1เวลาจับเลขกันจับยังไงฮะ ใส่กากบาทเข้าไปเลย กากบาทผมจะใส่ให้ดูนะ ใส่ตรงนี้ก็แล้วกัน กากบาทมาทางนี้แล้วก็มาทางนี้ ตัวเลขที่จะมาครับผม มันมายังไงนะ วงกลมเอานะตัวที่จะมา วงกลมมาเลยตัวไหนตัวไหนนี่นะ แถวนี้มันจะเข้ากับตัววิ่งทันทีนะนี่เห็นไหม5 6 6 7 7 8เอาตัวกลางนี่เราจับตัวกลางนี่เป็นหลักนะฮะ2กับ3 6กับ7 0กับ1นะ เราก็จะจับเลขได้ ตัวไหนบ้างครับ เลขสอดแนมแบบนี้ทำง่ายๆนะ จับแบบไหนนะ260 261 360 361 270 271 370 371ถ้าเรากลับไปทางนี้เราก็จะได้นะนี่6เลขจับ2ตัว จับ2ตัวนะก็จะได้60 61 70 71จับไปทางนี้62 63 72 73นั่น2ตัวนะ เห็นไหมครับผม อ้าว งวดนี้ตัวเลขเหมือนกันนะทำออกมาก็เหมือนกันนั่นแหละนะวิ่ง ตรงนี้บวก3เหมือนกันนะ2บวก3ก็เป็น5นะก็จะได้ตัววิ่งตัวไหนครับผม5 6 7 8เหมือนกันนะ คนละสีนะเขียน2นะเอาตั้ง2ตั้ง2เหมือนกันนะดูนะ2 3 4 5 6 7 8 9 0ผมจะเพิ่มสีแดงเข้าไปนะเพิ่มตัวเลขอีกตัวหนึ่งเข้าไปเหมือนเดิมทุกประการนะ2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 0 0 1ส่วนมาก 0 1เนี่ยมันจะลากไปอีกนะ0 1แล้วก็ลากไปอีก2ทางนี้เราต่อไปเลยนะ4 5นี่ก็จะต่อมา6นะ8ต่อมา7 2ต่อมา1อ่ะ ถ้าสมมติว่า ขีดเส้นนะ ทำเหมือนกันนะครับผม อ่ะ ตัว6 7ตัวกลางๆนี่จับไว้เลยเป็นตัวกลางนะ จับ2ตัวนะครับผม มันมาทางนี้ได้ไปทางนี้ได้นะอ้าว เรามาดูเลข วิ่งนะ5 6 7 8เนี่ยมาครบหมดเลยนะ จับส่วนมากจะอยู่จุดนี้แหละ6 7ถ้า7 8มา3 4 7 8มา9 0 5 6ไป3 4 5 6ไป9 0แต่ตัวเนี้ย6กับ7เนี่ยมาทางนี้มาทางนี้ก็ได้มาทางนี้ก็ได้นะ วันนี้จับตัวไหนครับผม6 7ถ้าจับมาทางนี้นะ จับถึง2นะ6 0 6 1 6 2 7 0 7 1 7 2ถ้าจับไปทางนี้นะ6 2 6 3 7 2 7 3จะสังเกตเห็นว่าตัวเลขนะ ชนกันนะมีไม่หนีกันเห็นไหมเห็นไหม7 2ชน นะครับฝั่งนี้ก็ชน6 2 6 1 6 2เอางวดนี้ก็เลขไม่หนีไกลกันนะอยู่ประมาณนี้นะครับผม เราจะรอพิสูจน์กันว่าวันที่1 กรกฎาคมจะมาตามนี้ไหมนะเลขสอดแนม2ชั้นนะฮะ5 6 7 8 8 9 0 1 5 6 7 8 2 3 4 5 5 6 7 8 8 9 0 1เอามา1 2 3 4 1 2 3 4ตรงนี้สามารถจับทางนี้มาทางนี้ได้เหมือนกันนะ แล้วก็7 8ตัวนี้ก็จับขึ้นมาทางนี้ได้เหมือนกันนะ ถ้าตัวเลขที่แตกต่างออกจากกลุ่มนี้ก็จะไปที่ เอาสีน้ำเงินเขียนนะ53 54 63 64 73 74 83 84เราฝึกเขียนมุมกว้างๆไว้ก่อนนะ ใกล้ๆวันหวยออกแคบลงแคบลงนะ อันนี้มุมกว้างๆนะสองตัวอาจจะมาประมาณนี้นะ ใครชอบตัวไหนนะ ชุดสามตัวนะ งวด1 กคนะครับผม วันนี้จะติด61มากนะ ระวังตัวเก่านะ60 61 62 63หมดเวลาครับผมกับเลข ชุดสอดแนมนะ เราใส่ตัวเลขลงไป ให้มันเป็น double ลงไปอีกนะฮะ ตัวที่จะมาเนี่ย5 6 6 7 7 8นี่เอาตรงกลางนี่เป็นหลักนะจะเป็นหลักสิบ กลุ่มสอเอาตรงนี้ไว้เลยสอ หลักหน่วย ส่วนมากจะอยู่มุมนี้นะหลักหน่วยมุมนี้กับมุมนี้นะฮะทางนี้ก็ไม่ค่อยมานะ6 4 6 5 7 4 7 5มาอย่างนี้ได้ไหม ให้7 4นี่เห็นไหม อำลาพาจากเท่านี้นะครับผม ค่ำมืดพอดีไปแล้วไปแล้ว